แม่เอะใจลูกสาวทำการบ้านอยู่ในห้องชอบกรีดร้องแปลกๆ เปิดประตูไปเห็นท่าทางยิ่งเครียดถึงกับต้องปรึกษาครูลูกฉันเป็นอะไร คุณแม่ชาวจีนแบ่งปันเรื่องราวการเลี้ยงลูกสาวที่อายุชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บนโซเชียลเน็ตเวิร์กหลังจากมักได้ยินเสียงลูกกรีดร้องขณะทำการบ้านในห้อง ซึ่งบทสรุปของเรื่องราวกลายเป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้คนในโลกออนไลน์ คุณแม่เล่าว่าเย็นวันหนึ่งจู่ๆเธอก็เกิดความคิดอยากแอบดูลูกสาวทำการบ้าน เพราะทุกครั้งที่มักได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาราวกับว่า ทั้งห้องสั่นสะเทือนปรากฏการณ์ประหลาดนี้ทำให้เธอวิตกกังวลไม่รู้ว่าลูกสาวกำลังมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าสุดท้าย จึงตัดสินใจค้นหาความจริงอย่างเงียบๆ และทันทีที่แอบย่องเข้าไปในห้องก็ต้องตกใจมากๆ เมื่อเห็นการกระทำของลูกสาว ซึ่งมีวิธีการใช้โต๊ะเขียนหนังสือที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ท่าทางแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ ที่นั่งทำการบ้านตามปกติอย่างสิ้นเชิง เพราะใช้เท้าข้างหนึ่งยืน บนเก้าอี้และวางเท้าอีกข้างลงบนโต๊ะในขณะนี้สีหน้าเต็มไปด้วยความจริงจังและเร่งรีบ หลังจากเห็นภาพแปลกๆนี้คนเป็นแม่เริ่มสงสัยว่าลูกมีปัญหาที่โรงเรียน หรือไม่ผลการเรียนแย่ลงหรือเปล่า และที่ร้ายแรงกว่านั้นเธอเริ่มกังวลว่าลูกสาวอาจถูกรังแกที่โรงเรียน ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นเธอจึงตัดสินใจเดินทางไปที่โรงเรียนเพื่อพูดคุยกับครูประจำชั้นเกี่ยวกับปัญหานี้ซักที่นอนลูก3 ขวบเอะใจไส้ในหายลูกเล่าซื่อๆแต่แม่น้ำตาไหลวิธีแกล้งหลับหนีครูลงโทษลูก5 ขวบตีกับเพื่อนพ่อจับปรับทัศนคติไม่เถียงแต่ยอมรับแบบคนโตโตแม่ขำไหลสั่นอย่างไรก็ตามครูประจำชั้นยืนยันว่าลูกสาวของเธอเรียนได้ดีมากคะแนนอยู่ในอันดับต้นๆของชั้นเรียนเสมอ และเข้ากับเพื่อนๆได้อย่างไม่มีปัญหาในเวลานี้คนเป็นแม่รู้สึกสับสนเล็กน้อย จึงขอให้ครูดูการบ้าน ซึ่งอาจพบต้นเหตุของท่าทางแปลกๆของลูกสาว แต่ก็พบเพียงความเป็นระเบียบเรียบร้อยของลายมือ และการเขียนคำตอบที่เฉลียวฉลาดของเด็กหญิงสุดท้ายเมื่อไม่พบต้นตอปัญหาแม่จึงตัดสินใจเล่าให้ครูประจำชั้นฟังเกี่ยวกับการกระทำแปลกๆของลูกสาวที่บ้าน หลังจากได้ยินเรื่องราวนี้ครูประจำชั้นก็รู้สึกสับสนมากตามไปด้วยจึงคอยช่วย สังเกตเด็กหญิงขณะอยู่ที่โรงเรียนอย่างรอบคอบเพื่อเปรียบเทียบว่าได้ทำอะไรแปลกๆหรือไม่ กระทั่งผ่านมา1 สัปดาห์ครูประจำชั้นสังเกตเห็นเพียงแค่ว่าเด็กหญิงมีความเอาใจใส่ ในชั้นเรียนมาก มีทัศนคติที่จริงจัง และมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในตอบคำถามบทเรียนเธอนัดผู้ปกครองเพื่อให้ทราบทั้งคู่ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กถึงมีท่าทางเช่นนั้นในตอนทำการบ้าน จากนั้นครูประจำชั้นยังคงลองคิดถึงสาเหตุอื่นๆ ที่เป็นไปได้ลองไปตรวจสอบที่นั่งของเด็กหญิงในชั้นเรียนและสังเกตได้ว่าสิ่งที่เธอเห็นในคลิปวิดีโอที่แม่ของเด็กบันทึกไว้นั้นแตกต่างไปจากนิสัยการนั่งเขียนหนังสือที่โรงเรียนของเด็กอย่างสิ้นเชิงเธอยังคงค่ะ ออยพิจารณาต่อไปกระทั่งได้คำตอบที่แน่ใจ ปรากฏว่าปัญหาอยู่ที่ท่านั่งที่ไม่สบายตัว เหตุผลที่เด็กหญิงวางเท้าบนโต๊ะที่บ้านก็เพราะเก้าอี้ที่บ้านแตกต่างจากเก้าอี้ในชั้นเรียนทั้งไม่แข็งแรงพออึดอัด และไม่มีที่วางแขนนั่นเป็นสาเหตุเด็กมีกระทำการแปลกๆเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายตนเอง หลังจากรับทราบปัญหาแล้ว ผู้เป็นแม่รู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่เข้าใจลูกสาวของตนผิด และไม่เอาใจใส่ และเข้าใจความต้องการของเธออย่างรอบคอบสุดท้ายเธอจึงพูดคุยกับลูกสาวแสดงความปรารถนาที่จะซื้อเก้าอี้ที่เหมาะสรีระของเด็กในวัยนี้ เพื่อที่ลูกจะได้มีสมาธิกับการทำการบ้านได้ดีขึ้นจากนั้นเป็นต้นมาลูกสาวกผมได้เรียนรู้ พ่ออย่างมีความสุขและสะดวกสบาย เรื่องราวนี้เตือนผู้ปกครองให้ใช้เวลาใส่ใจความต้องการของลูกๆให้มากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เด็กไม่ได้รับการตอบสนองอย่างทันท่วงทีและเหมาะสม ซึ่งจะส่งผลเสียต่อพัฒนาการที่ครอบคลุมของเด็ก เช่น กรณีนี้การเลือกเก้าอี้และโต๊ะให้ลูกก็มีความสำคัญมาก เพราะหากนั่งไม่สบาย จนทำให้เด็กนั่งผิดตำแหน่งก็จะส่งผลเสียต่อระบบโครงกระดูก รูปลักษณ์ภายนอกของเด็ก เป็นต้น